อินฟลูสาวชาวเขมรโชว์โง่ เอ้ย โชว์แบนสินค้าไทย ทุบขวดเบียร์ เศษแก้วกระเด็นใส่ หวิดเสียโฉมหน้าแหก ออกมาสร้างคอนเทนต์แบนสินค้าไทยกันฉ่ำเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนขแมร์ ไม่รู้ว่าแบนจริงหรือแบนทิปนะครับ ล่าสุดครับมีอินฟลูสาวสายดื่มสายปาร์ตี้คนหนึ่ง เธอได้ออกมาโพสต์คลิป ถือขวดเบียร์ของไทยโชว์ และเธอก็พูดขึ้นมาว่าของไทยเหรอ นี่แน่ จากนั้นครับ เธอได้ใช้ลักษณะเหมือนสาก ทุบเปรี้ยงเข้าไปที่ขวดเบียร์ แล้วปรากฏว่าขวดเบียร์เนี่ยได้แตกกระจายจนเธอถึงกับร้องอื้อ แล้วเศษแก้วของขวดเบียร์เนี่ยกระเด็นโดนตัวเธอครับหวิดที่จะโดนหน้าหน้าแหกหวิดที่จะโดนตาตาบอดแล้วครับ ซึ่งเคราะห์ดีที่เธอนั้นเบือนหน้าหลบและหลับตาได้ทัน ไม่อย่างนั้นแล้วมีสิทธิ์ที่จะเสียโฉมอดไปปาร์ตี้สวยๆแน่ จากนั้นเธอได้หยิบกระป๋องเบียร์ของเขมรมาดื่มโชว์ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าเธอออกมาโพสต์ภาพบาดแผลที่เศษแก้วกระเด็นใส่ตัวเธอด้วยครับ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตไทยเข้ามาขำกันใหญ่บอกว่ากูจะรั่ว เธอซื้อของเขาไปแล้วเธอจะเอาไปทำอะไรก็ได้ อย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเธอเนี่ยออกมาโชว์แบรนด์สินค้าไทย หรือว่าโชว์โง่กันแน่